ก็วันนี้ที่ท่านนายกท่านเป็นห่วงอยู่นะครับนะฮะแล้วก็ท่านให้แนวทางนะครับนะก็มีอยู่2เรื่องก็คือเรื่องแรกคือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรื่องการท่องเที่ยวที่นโยบายของรัฐบาลนะครับจะให้มีฟรีวีซ่านะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยถ้าถาม ความเห็นในส่วนของหน่วยงานความมั่นคงก็คือในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะส่วนนี้ ผมเองก็มองว่าเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศเป็นอย่างมากนะเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ขั้นตอน การที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาไม่เดินทางเข้าประเทศไทยในฐานะผมเป็นอดีตผู้จัดการตม.นะครับมันก็ ปัญหาเรื่อง ความขั้นตอน ความยากลำบากในการเดินทางเข้าประเทศการคอร์รัปชันนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ การที่เปิดให้มีฟรีวีซ่านะครับนะก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางเข้าประเทศได้สะดวกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยผมต้องลงไปกำกับเนี่ยก็คือการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยนะครับความมั่นคงแข็งแรงต่างๆซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น จาก แนวคิดของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับในเรื่องการให้มีฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องจักรสำคัญของประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วนะเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยโดยคนจีนเนี่ยมันน้อยมากนะครับนะก็เกิดจากการประสบปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆนะการเดินทางเข้าประเทศนะที่ยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นการฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะส่งผลทำให้การเดินทางสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการรองรับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะตำรวจนะครับวันนี้เราก็มีการปราบปรามโดยเข้มงวดอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองก็จะไปเน้นย้ำกำชับในส่วนเรื่องความปลอดภัยนะซึ่งเป็นหน้าที่หลักของตำรวจนะครับนะเพื่อจะรองรับ นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการให้มีฟรีวีซ่านะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ โรงแรมร้านค้านะร้านรวงต่างๆนะครับนะของประชาชนเนี่ยกลับมาฟื้นอย่างรวดเร็วเพราะเราต้องเข้าใจว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยและเป้าหมายการเดินทางของคนจีนที่มาเมืองไทยเป้าหมาย หลักก็คือประเทศไทยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ท่านเป็นห่วงและที่ท่านให้นโยบายนะครับ